ทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะจากสวนเขามาขายเองนะคะนี่ค่ะ โล110 บาทนะจ๊ะ ค่ะนี่ค่ะมังคุดนะจ๊ะ มังคุดที่สุราษฎร์นะจ๊ะ ไซส์เล็กนะคะทุกคนดูเนื้อค่ะนี่ นะจ๊ะ นะคะโล15 บาทเองค่ะนะคะทุกคนเนาะ คือเจ้าของสวนเขามาขายเองเนาะ นะคะอันนี้เป็น มังคุดที่ เขาคัดแล้วเนาะ
มันติดแรงไง
มังคุดเขาคัดแล้วนะเอาลูกใหญ่ๆไปส่งหมดแล้วนะ
มันติดแรงนะมันติดแรง
เอาลูกใหญ่ๆไปส่งหมดแล้วแล้วเขาเอาลูกเล็กๆมาขายเองนะจ๊ะ ได้ราคาถูกจ้ะ นะคะนี่ค่ะ โล15 บาทนะจ๊ะ ทุเรียนก็มีแล้ว มังคุดก็มีแล้วนะคะรอเงาะจ้าเงาะไม่เห็นเนาะ
เพราะเมื่อวานหมด
อ๋อเหรอ
อ๋อขายดีเพราะ
อ๋อเงาะก็มีแล้วนะเงาะออกแล้วนะจ๊ะ ผลไม้นะ3 อย่างออกพร้อมกันนะจ๊ะ มังคุดทุเรียนเงาะนะจ๊ะมีแล้วนะจ๊ะ นะคะ